ระเบียบกฎเกณฑ์อันนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาล ไม่ได้เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีการป่วยของท่าน ก็เกิดก่อน รัฐบาลนี้จะเข้ามา ในรายการแพทย์เนี่ยมีแพทย์ต้องหลายคนท่านทักษิณเป็นท่านที่นักสร้างสันติภาพ จะต้องไปทำก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย เราต้องคืนคนดีกลับสู่สังคม นี่คือการ ออก ระเบียบกฎเกณฑ์ ระเบียบกฎเกณฑ์อันนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาล ไม่ได้เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี เกี่ยวกับคณะกรรมการราชทัณฑ์ ที่ผม ก็เป็นหนึ่งในกรรมการที่เป็นประธาน ส่วนองค์กรที่เหลือ จะมาจากองค์กรต่างๆ อย่างที่กราบเรียนไว้ ท่านสมาชิก หลายท่าน บอกว่า ราชทัณฑ์ ได้เลือกปฏิบัติ กับบางคนบางท่านหรือไม่ อยากจะกราบเรียนว่า ในกฎหมายฉบับนี้ ราชทัณฑ์ไม่ใช่สถานที่ฆ่าคน ราชทัณฑ์ไม่ใช่สถานที่ทรมานคน ถ้าใครเจ็บป่วย ก็ต้องไปรักษา การไปรักษา ไม่ใช่ท่านอดีตนายกทักษิณไปคนเดียว มีคนจำนวนมากไปรักษา แล้วการรักษาของท่าน ก็ต้องเรียนว่าเราไม่ได้ ท่านเข้ามาสู่ขบวนการยุติธรรม ผมมองว่าท่านทักษิณเป็นท่านที่นักสร้างสันติภาพ แม้แต่ก่อนหน้านั้นท่านอาจจะมองว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ แต่วันนี้เมื่อต้องการให้บ้านเมือง มีสันติภาพ มีสันติสุขมีความปรองดอง ท่านก็กลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมการป่วยของท่าน ก็เกิดก่อน รัฐบาลนี้จะเข้ามา เมื่อรัฐบาลนี้เข้ามา ท่านเข้ามาก่อนประมาณเดือนกว่า ท่านก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล กฎหมายราชทัณฑ์และกฎกระทรวงเนี่ย ให้ความสำคัญ กับแพทย์ สูงสุด นะครับ เราก็พบว่ากรณีผู้ไปรักษาตัว นอกที่โรงพยาบาลที่เกี่ยวเนื่องกับเรือนจำ กฎหมายเขียนว่าที่นั้นคือเรือนจำท่านสมาชิกที่เคารพการอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม ไปไหนไม่ได้ อันนี้ก็คือการเสียเสรีภาพแล้ว ไม่ว่าจะห้องสี่เหลี่ยมขนาดไหน แล้วหลายท่านก็สงสัยว่าท่านป่วยจริงไหม ผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมแม้แต่ผมไม่เคยไปเยี่ยม แต่ผมก็ถามเพราะผมต้องรับผิดชอบ ก็ถามทางแพทย์แพทย์ก็ยืนยันว่าท่านป่วยจริง แล้วก็มีอาการเยอะ แล้ววันนี้ เขาบอกว่าการพักรักษาตัว เกินกว่า120 วันกฎหมายใช้ว่าเกินกว่า120 วัน ก็ต้องให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบ โดยมีเหตุผล กับ แพทย์ผู้รักษา และหลักฐานอื่นประกอบ วันนี้เกินกว่า120 วันผมเรียนให้ทราบ คือท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนื่องจากเป็นเรื่องที่สังคมตรวจสอบ ท่านก็ตรวจสอบ อย่างถี่ถ้วน อยู่ในกระบวนการที่ท่านจะเสนอมาที่ผม จริงอยู่ แม้แต่ผมเนี่ยเป็นผู้เห็น ทราบแต่การทราบ ก็ต้องทราบให้สังคมได้รับรู้ ท่านสมาชิกที่เคารพ ท่านอดีตนายกทักษิณ คนอาจจะมีความรู้สึก แตกต่างกัน แต่ถ้าเรายึดกฎหมายเป็นหลัก ในรายการแพทย์เนี่ยมีแพทย์ต้องหลายคน ยืนยันว่าท่านป่วย แล้วก็ไม่ได้ถูกตรวจสอบ โดยท่านสมาชิก ในสภาเท่านั้น เรายังมีการตรวจสอบโดยองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ตรวจสอบ ดังนั้น ผมอยากให้ทำความเข้าใจว่า งบประมาณที่ ท่านจุรินทร์ได้อภิปรายนั้นที่บอก 30,000 กว่าล้านนั้น มัน6 ปี ปีหนึ่งก็ประมาณ 6,000 ล้าน แล้วในจำนวนปีเนี่ย เป็นค่าอาหารสักเกือบ 5,000 ล้านแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นค่า ยามค่าข้าราชการและในแต่ละปีเงินก้อนนี้ก็ไม่พอพอถึงเดือนมิถุนาก็มาของงบกลาง ท่านสมาชิกครับ ผมในฐานะของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรม ที่ท่านนายกรัฐมนตรี อยากจะให้ยกระดับ ความเข้มแข็งของหลักนิติธรรม ผมจะไม่ทำอะไร ที่นอกกฎหมาย แล้วผมจะเข้มแข็ง ถ้าการ ใครก็ตามเป็นผู้ทรงอิทธิพลอย่างไร ถ้ามาทำการฝ่าฝืนกฎหมายกระทำผิด จะต้องถูกดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาครับผมก็อยากจะกราบเรียนว่า งบของกระทรวงยุติธรรมของราชทัณฑ์ เราต้องการ จะพัฒนาเป็นสถานที่สร้างคน เพื่อให้คนกลุ่มนี้ออกมาสู่สังคมได้สร้างชาติ แล้วผมก็ยังเชื่อมั่นว่า ความยุติธรรม อาจจะใช้เงินไม่มากนัก แต่ถ้าบ้านเมืองมีความยุติธรรมปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไข